เขมรไม่หยุดยิง โจมตี ภูมะเขือปราสาทตาควายซำแต ตลอดคืน เลื่อนนัดคุย อาร์ บี ซี ปรับปรุง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แปดนาฬิกาสิบห้านาที โดยผู้จัดการออนไลน์ เขมรไม่หยุดยิงตามข้อตกลงยิงใส่ภูมะเขือซำแตจนถึงเช้าขณะที่มีเสียงระเบิดดังขึ้นตอนตีสามและตีห้าที่ปราสาทตาควายเลื่อนนัดคุย บี ซี จาก เจ็ดนาฬิกาเป็น สิบนาฬิกา สถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาภายหลังผลการเจรจาที่ประเทศมาเลเซียวานนี้ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีของไทยกับนายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาโดยมีนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียและประธานอาเซียนเป็นคนกลางโดยการเจรจาได้ข้อสรุปให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากนั้นจะมีการประชุมระหว่างกองทัพสองฝ่ายในเวลา เจ็ดนาฬิกา โดยเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบห้านาทีกองทัพบกยืนยันหยุดยิงทุกพื้นที่แล้วตามข้อตกลง แต่ล่าสุดเช้าวันนี้ทางเพจกองทัพบกทันกระแส รายงานว่าล่าสุดยังเชื่อไม่ได้ภูมะเขือปราสาทตาควายซำแตกัมพูชายิงยั่วยุทั้งคืนไทยยิงเตือนด้วยกระสุนส่องสว่างอทนอดกลั้นเพื่อสันติจับตาการเจรจาเช้านี้ ทางด้านวัฒนานานุ่มผู้สื่อข่าวสายทหารหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์และโพสต์ทูเดย์ก็ได้โพสต์ว่าทหารเขมรไม่ยอมหยุดยิงทบแฉทหารเขมรไม่ยอมทำตามข้อตกลงหยุดยิงยังยิงรบกวนใส่ภูมะเขือยิงใส่ทหารไทยที่ซำแตทหารไทยต้องป้องกันตัวขณะที่ปราสาทตาควายมีเสียงระเบิดเลื่อนนัดคุยบีซีแม่ทัพไทยเขมรเป็นสิบโมงช่องจอมรอตรวจสอบหน้าแนวเช้านี้ก่อน พันเอกฤทธชาสุขสุวานนท์รองโฆษกทบเปิดเผยว่าได้รับรายงานจากหน่วยในพื้นที่กองกำลังสุรนารีถึงสถานการณ์เมื่อคืนช่วงกลางดึกที่ผ่านมาหลังจากมีการหยุดยิงในเวลา ศูนย์ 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 นแล้วพบว่าในพื้นที่ภูมะเขือได้มีการถูกก่อกวนโดยฝ่ายทหารกัมพูชาและมีการยิงปะทะตอบโต้จากทั้งสองฝ่ายจนถึงเช้าและในพื้นที่ซัมแต่ยังมีการยิงปะทะกันเกิดขึ้นจนถึงเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีนเนื่องจากทหารเขมรยังไม่ยอมหยุด นอกจากนี้มีรายงานว่ามีเสียงระเบิดดังขึ้นตอนตีสามและตีห้าที่ปราสาทตาควาย มีรายงานว่าการนัดหารือในระดับ อาร์ บี ซี เช้านี้เลื่อนจาก เจ็ดนาฬิกาเป็น สิบนาฬิกาที่ช่องจอมสุรินทร์พลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคหนึ่งพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคสองนัดหารือพลโทโปเฮงพบ ภูมิภาคที่สี่และพลเอกแอคซอมโอนพบภูมิภาคที่ห้าเนื่องจากต้องมีการเข้าพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์หน้าแนวเพื่อนำไปหารือกัน